สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับคลิปก่อนนะครับ ก็ได้นำเสนอในเรื่องของต้นพยุงนะครับ ต้นไม้ต่างๆแม้กระทั่งต้นสักนะครับ ก็โดนลมพายุ พัดก็ทำให้ต้นไม้เหล่านี้ก็เริ่มเอ็นเริ่มล้มนะครับ วันนี้ก็จะมาดึงคืนนะครับ ก็ทำให้เขาตั้งตรงขึ้นมา แล้วก็ความจริงก็ต้องนำกิ่งนะครับลิกิ่งพวกนี้ออกนะครับ ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ลิก็จนลมพายุมาก็รู้สึกว่า ความจริงการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นั้นก็ถือว่า ดีนะครับ ก็จะได้โปร่ง เนื่องจากถ้าเขาอุ้มลมมากๆนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เหล่านี้นะครับ มีการล้มลงได้นะครับ นี่ที่ทำไปแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ทำไปแล้วนะครับ ก็ ถือว่า ยืนตรงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ล้มลงไป จนนอนกับพื้นนะครับ ก็ ถือว่า ก็น่าจะทำอีกนะครับ สำหรับจะตายไหมนั้นก็คงไม่น่าตายนะครับ เนื่องจากเขาก็สดชื่นดีนะครับ หลังจากทำไปแล้ว 2-3 วันนะครับ ก็ เป็นการเรียนรู้นะครับ ว่าจะช่วยเขายังไงดีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูต้นที่จะทำก่อนนะครับ ครับก็ น่าจะโอเคนะครับ ล็อกไว้สอง เส้นเลยนะครับ ก็ ถือว่า แน่นหนาถาวรนะครับ ไม่น่าตายนะครับ เนื่องจากเขา แค่ ล้มลงไปเนื่องจากดินหลวมนะครับ ก็รากบางส่วนก็จะขาดนะครับ ขาดออก แต่ บางส่วนที่ยังอยู่ก็จะเริ่ม แทง หมวกรากใหม่นะครับ ก็จะขยายรากออกไปอีกนะครับ ปีหน้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของ การโดนลมพัดล้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชม มาโดยตลอดนะครับ ก็สวัสดีครับ